มาพี่น้องก๋วยเตี๋ยว
ลงที่ไหนที่ไหนไกลที่สุด
โคครัวโลกเหนือนาน ที่เดียวหมดเลยนี่ครัวโลกเหนือ อือหือก๋วยเตี๋ยวอยุธยาก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา รถแต่รถปทุมธานีบางไทย
รถเมล์อยู่เขาขายก๋วยเตี๋ยวบนรถเมล์ไง
เหรอ
ใช่
กินกิน
อือหือก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก
อร่อยไหม
แซ่บบ่
แมวเหมียวน่ารักมากแมวเหมียว
แซ่บไหม แซ่บบ่เหมยอืมสั่งอะไรยังไม่มา
เหมือนแมวหนูเลยอ่ะ
หอยทอด
หนูเคยชิมแล้วมันไม่อร่อย
กิน อือหือ กินที่เดียวหมดเลยเนี่ยหมดถ้วยเลย
ก็กินดิไก่เหรอ
อือหือ
ไก่กินไหมหึ
ไม่อะเวลากินอะมันเสียวฟัน
อืม
แต่กินหน่อยสักอันหนึ่ง
เสียวฟันเพราะอะไรทำไมเสียวฟัน
หมดแล้วทีเดียว
อ่า ก็ก็เวลา
เอาอีกไหมจะได้สั่งเลย
หมดแล้ว
เส้นเลย
เส้นเล็ก
เมื่อกี้บอกพอแล้วแต่เอาเส้นเล็ก
อือฮึ อืม อร่อย อืม อืม
เออ
โอ้โหมันรู้เลยอะพอทิ้งปุ๊บมันมาเอา
น้ำไม่มีเหรอ
มันทิ้งตรงนี้
อืออืม
อุ้ย
ไม่ซื้อ
อร่อย
เอาอีกถ้วยหนึ่งใช่ไหม
อร่อย
ไม่มีอะไร
หือ
เอาอีกถ้วยหนึ่ง
อืม
แม่มันกินอะไรได้อ่ะ
ไม่กินกินของตัวเองให้มันอิ่มก่อน
อืม เอาเลย
โอ้ยหนูบอกว่าเอานิดเดียวทำไมเอาเยอะจัง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
โอ้โหเขาจะไปทำนิดเดียวได้ไงล่ะเขาขายราคานี้เขาก็ทำราคานี้เขาไม่ได้มาทำนิดเดียวแล้วขายถูกนะไม่มีหรอกถ้วยละสิบบาทนะ
อื้อฮือ
ถั่วงอกแบบสั้นๆนะ
อืม
กินกินแล้วดูหน้าแตกเลยครีมไม่ได้ทา
อร่อย
อ่าฮะฮะหน้าหนูเริ่มแตกแล้วอะ
กินกิน
อื้อฮือ
หน้าพี่ก็ทาจะเยอะมาก
อืมครับมาพี่น้องถ้วยที่สองแล้ว เบิ้ลสองถ้วยมันอะเขาตัวเองสั่งเลย
หอยทอด
น้ำยา
ลุงอะไรคือยาซา
ยาซาง
ยาซางคืออะไรอ่ะ
เผ็ดเกิน
ให้เด็กกิน เดี๋ยวเหมยต้องกิน เดี๋ยวไปซื้อ
อืม
จะได้กินข้าวเยอะๆด้วย จะได้นี่ด้วย
อืมอิ่มแล้ว
กิน กินถ้วยละคำ
พอแล้ว ไก่ไม่กิน
ถ้วยละคำนะเนี่ย
ก็หนูกินไอ้นั่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วหนูก็อิ่มแล้วอะหนูอยากไปปั่นจักรยานแล้วอ่ะ
อิ่มไว ไปไปปั่นจักรยานไป
โอเคไปปั่น
เดี๋ยวอ้วก
จะอ้วกไหม
อย่าเล่นเยอะ
โอเค
อืม ถ้วยละคำนะเนี่ย
อย่าวิ่งเยอะ
โอเค
กินถ้วยละคำเลย
ก็ได้
ถ้วยละคำอืมร้อน ร้อนร้อนอืม
ไม่ต้องถ่ายคลิปเลยเนี่ยห้ามถ่ายคลิป ลุงถ่ายคลิปหรือยัง ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ
อืม
โอเคไม่งั้นไม่ต้องถ่ายคลิป
อืมร้อน
หึ
ลวกปาก
มันจะรีบกินเพื่อ
ถ้วยละคำไหม
เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ก็ลวกแบบนั้นแหละ
อืม
ดูมันเล่น โอ้ กลัวเดี๋ยวตกจนได้
อืม
เล่นดีๆเหมือนคนอื่นไม่ได้เลย
อืมเบื่อแล้วไหมครับบ๊ายบาย.